หน้าหนาวหิมะตกกลับใส่เสื้อตัวเดียวนอนบนหิมะ ต่อมาที่ก้วยลี้ และฮั่นจงลี้ ได้มาชวนไปบำเพ็ญเพียร จนสำเร็จเป็นเซียน ห่างเซียนจื้อ สมญานามซิงฟู เกิดในสมัยราชวงศ์ถัง กำพร้าพ่อแม่แต่เด็ก อยู่กับหันยู่ ผู้เป็นอา ซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ นิสัยรักสันโดษชอบปลีกวิเวก วันหนึ่งท่านหลี่โจ้ว ได้มาโปรดจนบำเพ็ญสำเร็จเป็นเซียน ห่างเซียนจื้อยังกตัญญูโปรดหันยู่ ให้ละทิ้งตำแหน่งขุนนาง มาบำเพ็ญธรรมใช้เวลาถึงเก้าปี จึงโปรดสำเร็จ เฉาก๊กกูเป็นคนเที่ยงตรง มีเมตตารักสงบ เนื่องจากละอายที่เฉาหลี่ น้องชายถืออำนาจพี่สาว เที่ยวก่อกรรมทำชั่ว จนถูกท่านเปาตัดสินประหารชีวิต จึงตัดสินใจขึ้นเขาบำเพ็ญเพียร ต่อมาเขาได้พบกับฮั่นจงลี้และลื่อตงปิง ลื่อตงปิงถามว่า ได้ข่าวว่าท่านบำเพ็ญธรรม ธรรมที่ท่านบำเพ็ญอยู่ที่ใด เฉาก๊กกูชี้นิ้วขึ้นฟ้า ลื่อตงปิงถามอีกว่า ฟ้าอยู่ที่ใด เฉาก๊กกูก็ชี้ที่ใจ ฮั่นจงลี้หัวเราะแล้วพูดว่า ใจก็คือฟ้า ฟ้าก็คือใจ บัดนี้ท่านค้นพบตัวเองแล้ว จากนั้นเซียนทั้งสองจึงถ่ายทอดมรรควิธีแก่เฉาก๊กกู จนบำเพ็ญสำเร็จเป็นเซียนในที่สุด พิธีป่วงโป๊ยเซียน ชาวจีนถือว่าเป็นพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ใดได้รับพรจากเซียนทั้งแปดหรือได้ทำพิธีป่วงโป๊ยเซียนแล้ว ก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าเป็นข้าราชการ ก็จะได้เป็นเจ้าใหญ่นายโต ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หากทำธุรกิจการค้าก็จะค้าขายดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
走走起来，走向你。
不归一时虽切为，天女何必？何必一时两天情缘？何不送亲不嫌，如何所爱心女亲？爱亲亲啊，充满我每条心。呀，光阴是归不可久。来呀来呀，哎呀你爱，难道了辜负，也也爱心。